ช่วงเวลาแห่งความมหันและตื่นเต้นเร้าใจอ่ะหยิบเลยค่ะ
เขาติดตรงนี้แล้วกันนะ
อันนี้เป็นแอปเปิลทองเลยนะดูดิ
โอ้โหแอปเปิลทองมีหลายลูกนะเนี่ย
เอาสเปรย์ไปใส่ไหม
นี่ของฉัน
ก็ดีนะจะได้แบบว่า
นี่อุ้ยสวยเฮ้ยนี่เพื่อนๆปีนี้ครูจะให้จับของรางวัลอีกไหมอะ
อยากจับนะ
อยากได้ของดี
ๆปีที่แล้วได้ของไม่ค่อยดีปีนี้อยากได้ของดีๆอะ
เหมือนกัน
โอ้ยนี่นะถ้าใครได้ของครูนะโอ้โหเด็ดมากแน่เลยเพราะปีที่แล้วนะโอ้โหอลังการมาก
อลังการนะของครูอะทุกปีเลยอลังการ
เฮ้ย
เพื่อนๆแล้วจะซื้ออะไรมาจับดีอะ
ฉันว่าจะซื้อกล่องดินสออะ
หรอ
ว่าจะซื้อปากกาไม่ก็หนังสือนะ
ฉันว่าจะซื้อของเล่น
ของเล่นพี่แกน
อ้าวเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะต้นคริสต์มาสของห้องเราเสร็จหรือยัง
เ
สวยงามมาก
แต่ครูคะปีนี้จะมีจับฉลากของขวัญอีกหรือเปล่าคะ
เอ้าก็ต้องมีสิคะจับฉลากของขวัญปีใหม่นี่เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมนะไปซื้อของขวัญมาครั้งเนี้ยต้องซื้อของที่เราคิดว่าเพื่อนจะต้องอยากได้นี่และห้องเรามีผู้ชายด้วยเราจะต้องเลือกให้แบบว่าเขาเรียกว่ายูนิเซ็กซ์นะผู้หญิงเอาได้ก็ดีใจผู้ชายได้ก็ดีใจอย่างนี้เข้าใจไหม
ค่ะ
โอเค
นี่เพื่อนๆเห็นไหมขอร้องล่ะปีนี้คุณเน้นย้ำแล้วนะว่าให้ซื้อของที่ทุกคนอยากได้รู้ไหมปีที่แล้วเขาได้อะไร
ได้อะไรอ่ะ
ผ้าเช็ดตัว แบบโหยคือผ้าเช็ดตัวมันก็ใช้งานได้เลยนะแต่ว่าถ้าอยากได้อะไรที่น่ารักน่ารักหรือว่าแบบว่าแบบดูแบบอลังการนิดหน่อยหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
แต่ผ้าเช็ดตัวก็ดีนะใช้ได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเหมือนที่ครูบอกไง
โอ้ยอะไรยูนิเซ็กอะไรนั่นน่ะเหรอ
นั่นแหละฉันน่ะจับได้ของใครก็ได้หมดเลยแต่ที่ฉันอยากได้ที่สุดนะคือของครูปีที่แล้วอ่ะครูอ่ะเอา iPhone มาจับอ่ะ อยากได้มากอ่ะ
แล้วปีที่แล้วใครจับได้ของครูอ่ะครูจ๋า ฮะ อุ้ยอิจฉาปีนี้ฉันต้องได้
ไม่ฉันต้องได้
ฉัน
พิมจะซื้ออะไรมา
ไม่บอกเดี๋ยวก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอกนี่แต่ขอบอกนะว่าของฉันน่ะเจ๋งมากใครได้ไปต้องร้องกรี๊ดเลยแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าแมลงสาบอ่ะ
ไม่ใช่กรี๊ดแบบกลัวแบบนั้นหมายถึงว่ากรี๊ดแบบดีใจแบบว้าวดีใจดีใจยังไง เอามาวางใต้ต้นคริสต์มาสเลย อ้าวสวัสดีเพื่อนๆซื้ออะไรมาจับอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกไม่เป็นไรแต่ขอให้ของเนี่ยดีๆนะจ๊ะถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวอีกฉันไม่เอานะคืนนะจะบอกให้คืนนะ
เฮ้ยเอาไปวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสสิ
เด็กๆอะไรคะอะไรคะ
ทำไม iPhone 12 กล่องใหญ่จังเลยคะ
โอ้ไม่ใช้มุกเดิมปีที่แล้ว iPhone แล้วปีนี้ไม่ iPhone แล้ว
โอ้ยจะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่บอกค่ะไม่ให้เซอร์ไพรส์หรอโหทุกคนเอาของขวัญมากันหมดแล้วเหรอน่ารักมากเลยอ่ะของครูไว้ตรงนี้เลยนะกล่องใหญ่กล่องใหญ่
ของครูกล่องใหญ่สุดเลยอ่ะ นี่ละ เธอคิดว่าของขวัญครูจะเป็นอะไรกล่องใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ใช่ iPhone พูดแล้วขนลุกเลยอะค่ะ iPad Air ที่ออกมาเหรอ เธอคิดว่าเป็นอะไรอะ กล่องแบบนี้อะไรหรอ รองเท้าฟิลล่า อย่าบอกนะว่ารุ่น Limited Edition จินนี่แล้วเธอคิดว่าเป็นอะไรอะ
อ๋อเขาคิดว่าเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองอะ
โอ้ยพี่เคนล่ะคิดว่าเป็นอะไรคะ
แบบเนี้ย โน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมชัวร์
โอ้ยแหมเมากันใหญ่เลยนะว่าตัวเองจะได้ ทุกคนก็คาดหวังไว้หมดนั่นแหละ นี่แล้วเธอคิดว่าเป็นอะไรล่ะผ้าเช็ดตัวไงนี่เธอจะมาซ้ำเติมฉันทำไมเงียบเลยนะเงียบเลยนะ
ทุกคนคะช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นมาแล้วค่ะนี่ในสลากนี้นะคะจะมีชื่อของทุกคนค่ะเราจะจับฉลากแบบเร้าใจสนุกสุดยอดไปเลย เดี๋ยวครูจะเริ่มอ่านคนแรกนะคะว่าครูจับได้ของใคร ระดาค่ะ ระดาจับได้ของใคร
ได้ของแพรค่ะ
แพรจับได้ของ
จินนี่ค่ะ
จินนี่จับได้ของ
พี่เคนค่ะ
พี่เคนจับได้ของ
พิมพ์ครับ
พิมพ์จับได้ของ
ของครู
อะไรคะอะไรคะ เดี๋ยวเรามอบกันทีละคนใจเย็นๆหัวยุ่งเหยิงหมดแล้วนะคะนักเรียนนั่งที่ก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมอบของขวัญกันค่ะ แลกของกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะระดา
จินนี่
ครูค่ะนี่ของพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเพื่อความสนุกนะคะเราจะมาลุ้นทีละคนดีกว่าอันนี้ของระดานะครูแกะเลยนะครูแกะก่อนเลยนี่เป็นของที่ใช้ได้ทุกเพศ
ยูนิเซ็ก
อะไรนะโอ๊ย ขอบคุณมากเดี๋ยวครูจะไปนอนก่อนด้วยหอมด้วยค่ะขอบคุณนะคะน่ารัก
เธอเอาอะไรให้ฉันน่ะ
รับรอง
ดีแน่นอน
นี่กล่องเล็กๆแบบนี้เป็นเครื่องเพชรหรือเปล่า ไหน
หูฟังไร้สาย ถูกใจไหมล่ะแบบนี้ AirPods เลยอ่ะ
โอ้ยแต่ยุโรปเลยเหรอคะ ดูดีมากเลยโอ้โห
ดีมากนะโชคดีเหมือนกันเนี่ย
คนต่อไปแพ้แกะเลยนี่ของใครคะของใครคะ จินนี่ แกะเลยแกะเลยตื่นเต้น
แพ้ขอบคุณมากเลยนะเธอซื้อของถูกใจให้เราอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่า ยังไงก็ไม่ดีเท่ากับของที่พิมพ์ได้หรอก
แหมอันนี้แกะอันนี้ก็อาจจะดีมากเหมือนกันนะแกะดูเลยแกะดู เลย
โอ้
มันหนักแน่นหนาช่วยกันช่วยกันสารมัคคีสามัคคี
โห เออ
โอ้โห
สามัคคีช่วยกัน
ช่วยกัน อะไรคะอะไรคะอะไรคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เฮ้ย
เป็นไงล่ะแพรถูกใจไหม
ถูกใจมากเลย
โอ้ เออตอนแรกแพรทำหน้าเศร้าครูก็นึกว่าแพรไม่ชอบ
หูแพ้เธอโชคดีจริงๆเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าของพิมพ์หรอก
น่ารักจังเลย
อันนี้แพรจับได้ของจินนี่อ่ะต่อไปก็จินนี่แกะค่ะ
อุ้ย
อะไรอะไรโอ้
กระเป๋าตังค์
เป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจมากเลยค่ะ
โอ้ย ไม่นึกเลยว่าพี่เคนจะซื้อของมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งน่ารักนี้ได้ด้วยอ่ะ
นี่พี่เคนเขาบอกว่าอันเนี้ยสุดยอดดีกว่าของเพื่อนทุกคนเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอเอาแกะเลยแกะเลยแกะเลยมาเดี๋ยวช่วยพิมพ์อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะ
โอ้
อะไร
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
แกะไม่ออกแกะไม่ออก
อ้า
อุ้ย
ว ปากกาเจลสมิโก้เหมือนกันหูมีกี่สีเนี่ยพี่เคนวาดรูปได้สบายเลยครูเห็นพี่เคนชอบวาดรูปถูกใจไหมครับ
พี่เขียนชอบวาดรูป
ถูกใจครับ
นี่และแล้วก็ถึงของรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดของงานนี้
อุ้ย
นี่ขอบอกนะสงสัยทำบุญไว้เยอะก็เลยได้ของ
โอ้โห
โอ้ยมาช่วยแกะ
มีทำบุญด้วย
ช่วยกันเลยช่วยกัน
ของครูเนี่ยพิเศษมากเลยนะปีเนี้ย ช่วงเวลาแห่งความมหันและตื่นเต้นเร้าใจอ่ะหยิบเลยค่ะ
ไอแพด ปิ่นโต
ปิ่นโตสวยไหมคะน่ารักมากนี่ครูเลือกมาสีพาสเทลเหมาะกับพวกเราเลยนะอ่ะขอมอบให้หนูค่ะผู้โชคดี
ปิ่นโต โชคดีจังเลยนะอยากได้เอาไว้ใส่ข้าวกิน <laughs>
พิมของขวัญชิ้นเอกของวันนี้เลยนะ
เด็กๆโอเควันนี้สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวครูต้องรีบไปประชุมก่อนแล้วนะก็เดี๋ยวก็คุยเล่นปาร์ตี้กันไปได้ตามสบายเลยจนกว่าจะหมดเวลานะคะคุยก่อนค่ะ
จะได้คู่เป็นปิ่นโตคืออะไรโอ้ยทำไมถึงได้ปิ่นโต คิดว่าจะเป็นไอแพด ไม่ยอมหรอกปีที่แล้วผ้าเช็ดตัวปีนี้ปิ่นโตเลยนะ พี่เคนหนูขอร้องแลกกันเถอะ
เรื่องอะไรแล้วไม่
กระเป๋าตังค์นี้สวย ขอ
จะให้กระเป๋าตังค์แลกกับปิ่นโตไม่ได้ไม่มีทางหรอก
ไม่อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด ไม่ให้หรอก
เนี่ยเพื่อนๆดูสิโหกากเพชรมีรูปยูนิคอร์นไว้สวยมาก
ดูหูฟังฉันสิสวยมากเลยเนาะ ของฉันเนี่ยเป็นหูฟังไร้สายใช้ดีมาก
ดูเขียนสวยนะ อุ้ย
เพื่อน เราว่าสงสารพิมพ์นะพิมพ์เขาหวังไว้เยอะอะ
ก็จริงนะก็น่าสงสารเฮ้ยนี่เธอเอาของเธอไปแลกพิมพ์สิ
ละนั่นแหละเธอของเธอเอาไปแลกเลย
ไม่แพ้เธอเอาไปแลกสิ
ไม่ได้ฉันรักหูฟังนี้มากอยากได้มานานแล้ว
โอ้ยต้องให้สุภาพบุรุษออกโรง พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
จะมาเยอะเยอะเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
สีเจล ขอบคุณมากพี่เคน
ไม่เป็นไรเนาะ
สุดยอดเย้ ขอบคุณมากนะคะพี่เคนในที่สุดก็ได้สีเจลแล้วดีกว่าผ้าเช็ดตัวเยอะ
ปิ่นโตพี่ว่าก็ดีออกน่ารัก
เฮ้ย
พี่ว่ามีของอยู่ข้างในอ่ะ
พี่เคนเปิดเลยอะไรอะ หรือว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สร้อยทอง5 เส้นไม่ต่ำกว่า40,000แน่ๆ
เฮ้ยพี่เคนนี่ของหนู
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรน้องก็แลกแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันก็รู้แต่ว่าใครจะไปคิดล่ะคะว่ามันจะอยู่ในปิ่นโตทองอยู่ในปิ่นโตคิดได้ไงในปิ่นโตก็ต้องมีข้าวใส่ข้าวไม่ใช่ใส่ทองอ่ะเอามานี่นะ
หยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยวหยุดค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ครูคะคือว่าพิมพ์เขาไม่อยากได้ปิ่นโตค่ะแล้วเขาก็เลยไปแลกกับพี่เคนนะคะแล้วพอเปิดมานะคะก็เจอทองค่ะพิมพ์ก็เลยจะมาเอาคืนค่ะ
ฮะ อ้าวพิมพ์แล้วทำไมเธอถึงเอาปิ่นโตมาแลกกับของพี่เคนล่ะคะ
หนูคิดว่ามันเป็นปิ่นโตเปล่าๆไม่มีทองอะค่ะ
เนี่ยแหละนะอย่าตัดสินของที่ภายนอกเราจับฉลากแบบนี้เราได้ของของใครเราก็ต้องดีใจทุกอันเลยเราจะมาเกี่ยงว่าไม่อยากได้อันนั้นไม่อยากได้อันนี้คนที่เขาซื้อเขาก็ตั้งใจซื้อเขาก็คิดว่าเขาชอบแบบนี้คนที่ได้รับก็น่าจะมีความสุขกิจกรรมการแลกของขวัญเนี่ยจัดขึ้นเพื่อความสามัคคีและความสนุกสนานในเทศกาลนะคะนี่อะไรจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่เลยอะ
โอเคหนูขอโทษเข้าใจแล้วค่ะครูสรุปคือหนูต้องได้ปิ่นโตคืนใช่ไหมคะ
ไม่